ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมายจากทิพยประกันภัย
เริ่ม 4,900 บาทต่อปี โทร 1736
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
โอ้มาเลยกะกุยมาเลยกะกุยมาเลยกะกุย สวัสดีข้าคือพ่อมดเข้มพ่อมดที่หล่อที่สุดใน3โลกแต่ถึงข้าจะหล่อที่สุดใน3โลกยังไงข้าก็โดนแฟนสาวแม่มดทิ้งไปอยู่ดีข้าจะไปตามหาสูตรปรุงยาเสน่ห์สูตรพิเศษ <laughs> ไปแล้วนะ หึ่นบุญ
โอ้ยพญบรรจง แนวอื่นกับว่าอยากกินอยากกินหน่อไม้ของใต้ดินหายากๆไปแต่นั่นบ่ทันหอดยามมัน นกก็มีบ่จักยิ่งกินเนาะแนวมันง่ายๆโอ้หน่อไม้บ่มีก็สิยิงนกไปฝากเล่าพุ่นละเบิ่งกันนะมีหยังแน่นะ เฮ้ยโตอีหยังวะมันคือมีเขา มันคือบินได้ มันคือคุ้ยแท้ ยิงมันกันนะหาไปฝากพญบรรจง
เฮ้ย
เฮ้ย ตกตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโตอีหยังวะ ไปแล้วไปแล้ว
เจ็บตูดใครบังอาจยิงพ่อมดอย่างข้า ไม่กวาดไม่กวาดหาย ไม่กวาดไม่กวาดวิเศษที่รักของข้าอยู่นี่เอง ออกมามะ ไม่ออกทำยังไงดี เสกข้าเป็นพ่อมดนี่ข้ามีคาถา โอ้มาเลยกะกุย มาเลยกะกุย มาเลยกะกุยเพียง นี่สิปีโต้ คราวนี้แหละสำเร็จแน่
เจ้าจะทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยจะเป็นใคร
ข้าคือเจ้าของสวน
ข้าจะตัดต้นนี้เพราะว่าข้าจะเอาไม้กวาดวิเศษของข้าออกมา
บ่ให้ตัดยังไงไผ่คอย
ข้าจะตัด
บ่ให้ตัด
แล้วเจ้าเป็นใคร
ฉันคือเจ้าของสวนท่านรู้ไหมว่าไผ่ลำหนึ่งมันมีมูลค่ามหาศาลมากเลยนะไผ่ให้หน่อเป็นอาหารของเราทำน้ำไผ่ดูแลสุขภาพของพวกเราไผ่ยังสามารถให้ความสวยความงามแก่เราด้วย
ข้าไม่เชื่อหรอกไผ่เนี่ยนะจะทำให้หน้าสวยงามไม่จริง
นี่แหละไผ่ที่ทำให้หน้าสวยงาม
แล้วดีขนาดนี้ได้ตังค์ไหม
นี่แหละคือช่วยส่งเสริมให้ชาวบ้านมีรายได้
แล้วเฉลี่ยได้วันละเท่าไหร่
นิดๆหน่อยๆวันละ500-600
วันละ500เลยเหรอพอมดอย่างข้าก็อยากได้ตังค์เหมือนกัน
ไปสิข้าจะพาไป
จับมือซะแน่นเลยปล่อยมือข้าก็ได้
เป็นไง
อุ๊ยเจ้าทำไมมันรู้สึกชุ่มชื้นมีน้ำไม่น้อยขนาดนี้ทำยังไงขั้นตอนการทำนะเจ้า
แล้วก็ไปตัดน้ำไผ่มาไงชาวบ้านสมาชิกเราน้ำไผ่มาส่งให้เราเพื่อผลิตตัวเซรั่ม
น้ำไผ่มันจะอยู่ตรงไหนไม่เห็นจะมีก๊อกเลย
อยู่ในลำไผ่
แล้วไปตัดตรงไหน
ตัดปลายกิ่งน้ำก็ไหลออกมา
อ๋อ
เราจะใช้ถุงพลาสติกที่สะอาดไปรองหลังจากนั้นได้น้ำไผ่มากรองไม่ใช่จบแค่นั้นเราเอาไปเข้าสู่ขบวนการไปทำเป็นเซรั่มให้มันมีความสะอาดมีความปลอดภัยแล้วต่อไปก็จะพัฒนาให้ได้มาตรฐานด้วย
หรอ ขายได้เยอะไหม
ชาวบ้านเราขาย 290 บาท
290ทำไมขายถูกขนาดนี้ล่ะแล้วจะเอากำไรจากไหนจะรวยเมื่อไหร่ล่ะ
อยู่ได้เพราะเราไม่ต้องไปออกแบบอะไรมากมายเราขายราคานี้พวกเราอยู่ได้
อุ้ย
งานวิจัยเขาบอกว่าน้ำไผ่นี่นะมีสารควบคุมสารเมลานินคือสารเม็ดสีที่อยู่บนหน้าเจ้านี่แหละ
อุ้ย เหรอแต่ว่าไม้กวาดวิเศษของข้ายังอยู่ตรงนู้น
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะแกะแล้ววางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเจ้าก็มาเอาไปได้เลย
งั้นข้าไปแล้วนะ <laughs> โอ้มาเลยก็กุยมาเลยก็กุยมาเลยก็กุยเพียง ได้เวลาบินกลับเมือง <laughs> ไม้กวาดสุดที่รักของข้าออกมาแล้ว <laughs> เนี่ยแหละทำให้ชาวบ้านมีงานมีเงินเพิ่มและต่อไปก็จะได้อย.แล้วชาวบ้านก็จะขายได้เงินเป็นกอบเป็นกำ <laughs> ในการล่ะพระมดเข้มอย่างข้าก็จะเอาน้ำไผ่เอาหน่อไม้ไปปลูกไปปรุงยาเสน่ห์สุดพิเศษแล้ว <laughs> โอ้มาเลยก็กุยมาเลยก็กุยมาเลยก็กุยเพียง มันไม่ขึ้นนะ เอาใหม่ หยุด ฮะว้ายว้ายไม่ได้ขโมยนะข้าไม่ได้ขโมย
มาทางพี่มาเบิ้งคุ้ยบิน
เอา
ขโมยน้ำไผ่ไปแล้วมา
ขโมยขโมยขโมยไปพี่น้อง
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ บ่หยุดยิง